Hat man keine festen oder trockenen Stücke mehr drin.
เสร็จแล้วนี่น่าถอยก่อนเร็วมีคนอยากกินแล้วค่ะทุกคน
อืม
เดี๋ยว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 แม่ชิมชิ้นหนึ่งก่อน
อื ม สวัสดีค่ะ
จ้า ทำ
สวัสดีค่ะทุกคน
ทำแบบนี้แล้วก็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 แบบนี้
ทำอะไรล่ะแบบนี้แบบนี้นะบอกพี่ๆสิลูก
อู้
แบบนี้
ทำอะไรคะ จะทำคุกกี้ค่ะบอกสิ
ทำคุกกี้
ทำคุกกี้ค่ะ
ทำคุกกี้ค่ะ
กำลังจะทำคุกกี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาติดตามชมคลิปของพวกเรานะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ แล้วก็เอ็นดูเด็กๆนะคะแม่ออก็พูดไม่เก่งไม่รู้จะพูดอะไรค่ะ ก็มีแต่ทำคลิปประมาณแบบนี้แหละค่ะ ก็ยังไงก็ขอบคุณนะคะ ฝากติดตามในคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ส่วนเด็กๆกำลังจะผสมแป้งค่ะ เดี๋ยวจะทำคุกกี้ป๊าป๊าจะพาทำคุกกี้ส่วนแม่ออจะลงไปข้างล่างแล้วก็ไปเอาผ้ามาตากค่ะทุกคน <laughs> แล้วแม่ลงไปเอาผ้ากันนะ
ค่ะค่ะ Selina, kurz Hände raus. Hände kurz raus, bitte. Und dann müssen wir jetzt so machen. Und gleich, noch nicht, noch nicht, noch nicht. Erst das müssen. Papa, wenn dieser Teig so aussieht, ist dann gut.
Oh, ja, so, aber du musst, alles muss so sein.
Ja. Wo will ich machen, aber Selina.
Mach Ja, einfach alles kneten.
Selina, บอกสิว่าทำอะไรกล้อง Papa, kannst du uns helfen dann?
Ja.
Wenn noch nicht fertig ist. Und, oder wenn es zu lange dauert. <laughs> Ich habe leider einen Berg gemacht und keinen Hügel. Aber es sieht doch schon gut aus, oder?
Ja, schon gut.
Papa!
Ja, mach, mach das noch wieder rein,
Zeig gleich, gleich, Lena. Kurz Hände raus.
was wir alles drin haben.
Ducha.
Darf ich, darf ich, darf ich, darf ich wieder?
Ja, mach nochmal. Du auch nochmal, Remika, dass du ge- Jetzt ist alles gleichmäßig. Hat man keine festen oder trockenen Stücke mehr drin.
อืม
Hm? Hm?
ทำตาม แล้วก็ stop โอ้มันนี่เหรอพิมพ์มันเฮ้ยเรามีใหม่เหรอเราซื้อมาใหม่เหรอ
นี่ค่ะ อืมอืม
Die ist für,
เก่ามากมาก
das ist für andere Kekse.
อืม
So, lass mich nochmal.
Mama hat gedacht, ich glaube, Mama hat die vergessen. Weil sie hat gefragt, haben wir neu gekauft?
Damit auf.
Ja.
Darf ich? Darf ich wieder?
Ups.
So, jetzt gebt ihr mir.
Ups.
Draußen war sehr kalt.
Darf ich mal?
Ja. Na, komm, jetzt mache ich.
มาค่ะหมักแป้งไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะตอนนี้ได้เวลาแล้วเออคนนี้น่ะคนนี้ต้องเอาแป้งทาตรงนี้ด้วยลูกเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคะเอาแป้งทา
Oh.
ทานี้ด้วย
Zum Auswählen.
Machst du dein Lieblingsplätzchen?
แป้ง เขาเรียกอะไรอะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ทำให้แป๊บเดียวค่ะเดี๋ยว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 รอก่อนนะคะนี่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 อ่ะอ่ะอ่ะ
Ich mach mal
ทำ
Oh, man sieht ja die
so.
ไหนดู
Zuckerstückchen.
โชว์โชว์โชว์นี่ไหนดูแม่ลองทำก่อนสิไหนดูทำด้วยกันทำด้วยกันเดี๋ยวหนูอย่ากดแรงเลยหรอก
อืม
นี่หมุนหมุนค่อยๆหมุนโอ้คนนี้จะทำเองเลยงั้นแม่ไม่ทำด้วยแล้วแม่ยืนให้กำลังใจแล้วกันหืม
โอ้โอ้โอ้
นะ
โอ้
ดู
ป๊า
แล้วแม่จะชงกาแฟตั้งนานแล้วเนี่ย
ป๊า
ขานั่นไงหยิบขึ้นมาเร็ว
ป๊า
หนูทำไม่เป็นค่ะ
ป๊าป๊า
Ja, dein,
ไหนหน่อย
dein, dein Kaffee. Ich war hab schon gesehen.
ไม่
โอ้
เตรียมกาแฟเตรียมน้ำตาลใส่ไว้แล้วอย่างดีค่ะน้ำร้อนก็ทำไว้แล้วเดินไปเดินมาทำนั่นทำนี่ลืมเลย
Das sieht nicht so nach Auswellen aus.
ฮะ
หนูทำไม่เป็นค่ะ
เดี๋ยวให้ป๊าป๊าทำให้
<laughs>
แม่ก็ทำไม่เป็นหรอก
หนูทำเป็น
โอ้ยเซรีน่าคุกกี้หนูน่ะร่วงหล่นพื้นเต็มเลยเนี่ยฮะ
เอ อ
So wird das nichts, wenn du immer wieder mit den Händen machst.
Kannst du mir helfen?
อืม
Ich glaube, der Teig geht am besten so machen.
อ่าทำแบบป๊าป๊าดีกว่าถ้าทำนวดแป้งแบบนั้น
Können.
มันไม่ค่อยดีทำปั้นเป็นก้อน
หนูทำให้หนูพักค่ะ
Na gut. Dann mache ich.
อือฮึ
Ah, ich habe eine Idee.
อะไรดูค่ะ
โอ
Ich versuche.
้
โอ้งั้นยกยกแป้งก้อนนี้ให้เซรีน่าไปเลยค่ะหืมไหนดูของพี่แก้ม
ย Geschafft. โอ้โอ้โอ้
ของน้องจะเป็นเค้กไหมคะ
อืมไม่น่าจะเป็นล่ะน่าจะเป็นอะไรไม่รู้
โอเค หนูลองทำอีกครั้งก่อน
อ่าลองดูฝึกไว้ได้ทำเป็น
Ups, ich habe das auf Versehen platt gemacht.
Oh! Nehmt nicht zu viel Mehl.
อืมอืม
Ich versuche noch ein einziges Mal. Sonst mache ich, ähm, sonst machst du's. Wenn das jetzt nicht geht,
มีของของป้า
ist es.
อืม
Machst du da Marmelade, Marmelade rein?
Ja. Erdbeer oder Johannisbeermarmelade.
อื ม
Erdbeermarmelade.
Ja, mag ich sehr Erdbeer.
So wird's nichts. Du darfst nicht so ganz dünn machen. Mika, du musst
Hm.
ถ้ามันบางอย่างนี้มันก็ติดกระดานหมดสิ
da.
เก็บไว้ก่อนอ่ะเอาขึ้นมาแล้วก็มาปั้นก้อนเหมือนของป๊าป๊าเนี่ยนะแล้วก็ไปทำในถาดนู้น
อืมหนูจะทำแบบใช้
Ich will das.
ไข่นะคะไข่ขาว
อืม
Oh, Selina, klappt's bei dir?
แล้วก็
<laughs>
Ich mache mal mit dem Kleinen. Ich glaube, ich habe eine Idee.
Nimm mal die Hälfte.
Papa, ich will.
Mika, nimm mal die Hälfte vom Teig und probier's nochmal.
Na gut. Kannst du mir bitte ein Messer geben?
Papa, kannst du mir ein Messer geben?
ไหน
Nein, du brauchst doch kein Messer. Mach mal wieder alles zusammen, Selina.
Okay, ich mach das. Auch machen mit dem Ding.
อันนั้นรูปอะไรคะ
รูปดอกไม้ค่ะ
อ๋อ
ม้า ยุกยุก
อือฮึ อือฮึโอ้โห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 นวดใหญ่เลย <laughs> เซด้าทำอะไรลูกนี่ดูพี่แก้มทำเลยอ๋อเคยทำที่โรงเรียนใช่ไหมคะ
<laughs>
ค่ะ
อืม
เอาเห็ดเซรีน่า
อือฮึ
โอ้ scharfes Messer.
Papa.
Achtung, Papa.
อือฮึอืมเชิญอืม
Hm?
อื ม
Dein Teig gefällt mir.
อืมเชิญโอ้ยคนนั้นนวดแป้งใหญ่เลย
<laughs> Da. Ich will das klein, kleinste Herz. หัวใจค่ะ
อืม
อันนี้จะให้แม่จ๋า
อือฮึขอบคุณค่ะโอ้ยเซรีน่าป๊า
Boom.
หืม ปุ้งอะไรล่ะ
Dieses Ding.
โอ้ยยังไม่ได้ <laughs> ไหนดู น้องก็จะทำพิมพ์รูปหัวใจเหรอลูก
Mhm.
โอ้ย ดูทำแป้งทิ้งไปหนึ่งก้อนเลยค่ะ เซรีน่าหืม <laughs> เอาเลยเล่นให้สนุกเต็มที่ไปเลยลูก
Mal runternehmen.
โอ้โห โอ้โห ใจเย็นๆค่ะคุณ คุณทำค่อยๆทำเบาๆค่ะคุณ
ใจเย็น
ถ้าคุณทำเร็วดูสิคะคุณ
ใจเย็น
คุณคะ คุณต้องระวังด้วยนะ คะ
Kannst du ein paar so mit dem Loch
ทำเบาๆช้าๆลูก
lassen? Können wir ein Loch Streusel auch noch machen? Papa?
Hm?
Können wir ein Loch auch Streusel machen?
Okay, ja.
Gut.
Ich mach mal rot.
Ich will auf jeden Fall ein Pferd essen. Hier bitte schön ein Pferd. Hier bitte schön ein Herz. Ups.
มาสองคนมองกล้องนะแม่ถ่ายรูปให้เซรีน่า
Bitte schön.
เซรีน่านี่เซรีน่ามองกล้องเหมือนพี่แก้มเร็วหนึ่งนี่มองกล้องหนึ่งสองสามโอเคเก่งมากเลยค่ะ
Katze.
พอแล้วค่ะ เก่งมากเลย โอ้ยจะตกเก้าอี้
ทำได้หนึ่งชิ้นเลยนะคะอันนี้
อืมเซรีน่าเบาๆลูกจะตกเก้าอี้แล้ว
ทำ ที่พื้นเหรอ
อืมอันนี้ใช่ไหมที่เราซื้อกันปีก่อน
Du. Oh, reines,
เราซื้อมาจากไหนสตุตการ์ดหรือว่าที่
Papa.
อ่ะอ่ะ
นี่
Ist der Fango.
ดี เอ็ม ค่ะ
อ่าเอาอันนี้ล่ะทำไมไม่ทำพิมพ์อันนี้ล่ะ
Ein bisschen von mir
อ่ะฮะ
zum äh, Springerle machen.
How to do
Ähm, da braucht man mehr Zeit.
อืมโอเค dann mag nicht heute
Und mit, mit, nein, mit viel Ei
อ๋อโอเค
und Zucker.
อือฮึ
Papa.
Papa, hier.
Na, ich hole sie gleich.
Ich will diesen Teig machen.
อืม
Ich streiche jetzt mit Eigelb ein.
อืมไข่แดงค่ะ
Und dann macht Pemika Streusel drauf, dann halten die Streusel.
อ่าโอเค
Ich habe ein lustiges Idee, Papa.
Eine Sonnenbrille.
Ja, gut. <laughs>
อืมอ่าโอเค เอาถ้วย
Oh, jetzt muss ich
เทใส่เลยลูกถ้วยเล็กอ่ะ
abbauen.
อืม
เออเอาทำนั้นก็ได้
So.
อืมแก้มตกแต่งของตัวเองค่ะ
Bitte nur auchตัวเองด้วย
หนูจะเอาตกแต่งตัวเองด้วย
ไม่ใช่หน้าเซรีน่านะ
อืม
Oi, Selina.
ทำให้เสร็จให้มันสุกแล้วค่อยกิน
ค่ะ
ดูอันนั้นรูปอะไรม้า
Ich hab doch
Oh nein!
Ich
ไม่เป็นไร
<laughs>
ค่ะดู
Lea?
มาดูเบื้องหลังการถ่ายทำค่ะ
Warte, nichts machen, Selina.
มาดูเบื้องหลังการถ่ายทำ <laughs> เอ้ยเอามาเทออกจากกระปุกหมดเลยนะเผลอแป๊บเดียวเลยนะ
อืม
โอ้ยคนนี้นะเฮ้อเสร็จแล้วเหรอลูกเสร็จยัง
อันนี้เสร็จแล้วค่ะ
Finger weg, Finger weg, Finger weg, Selina.
อือฮึ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะใส่เตาอบประมาณสิบสองนาทีค่ะที่อุณหภูมิหนึ่งร้อยเก้าสิบองศาเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงมีบางคนมาชะเง้อรอเลยเนี่ยเพิ่งใส่ไปเมื่อกี้ค่ะ
Hm?
เดี๋ยวรอดูตอนเสร็จ
Kabel.
บอกอะไรเมื่อกี้
เอช้อน
บอกช้อนบอกพี่แก้มว่าอย่าเอามือไปจับน้ำมันร้อนให้เอาช้อนหรือส้อมไปจิ้มดูเดี๋ยวเสร็จแล้วเฮ้ยมันร้อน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 คุกกี้ของเราเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวป๊าป๊าจะยกออกข้างนอกมาเซเลน่าถอยยังร้อนอยู่ยังร้อนอยู่
<laughs>
<laughs> มีคนอยากกินแล้วค่ะทุกคนมีคนอยากกินแล้วมันยังร้อนอยู่เลยหืมเอาเอาออกมาเป่าแล้วชิมมันหนึ่งสิอร่อยไหมถ้าอร่อยเราจะได้ทำอีกเป็นไงอู้
Noch heiß. Achtung, heiß.
อู้โอ้ ย
Ich glaube, ich dies Essen.
ระวังนะลูกระวังถาดร้อนนะ
Mhm.
อุ้ยเอ็นชกุง
Abgestürzt. Ah ja.
เดี๋ยวดูเอาชิ้นไหนอีกแม่หยิบให้อันนี้เหรอ
อืมอือฮึ
แล้วก็เอาด้วย
แล้วก็อย่างนี้
โอ้ เดี๋ยวนะ
แล้วหนูเอาด้วย
อันนี้ของน้องแก้มเนี่ยน้องแก้มทำเองใช่ไหมอันไหนอีก
Willst du auch einer?
อือฮึ
นี้จะ
อืม
โอเค
นะ
พอละ
ไม่เอานี้เหรอ
อืมเอาลองชิมอัน นี้ค่ะ
อันไหนอันนี้
Sicher, willst du runter?
อือ อืม มีช็อกโกแลตอยู่ด้วย
Zu sitzen bleiben?
อืม เอาไปให้ให้มันหายร้อนไปวางข้างนอกสิอากาศเย็นๆนะแป๊บเดียวหายร้อน
อืม
อืม
กินอุ่นๆดีค่ะ
เป่าด้วยนะ โอเคเอาละค่ะทุกคน คุกกี้ของเราเสร็จแล้วแต่ว่าอร่อยหรือเปล่ายังไม่รู้เดี๋ยวขอชิมก่อนนะ
อร่อยมากเลยค่ะหนูชิมละ
และชิมแล้วเหรอคะ
ค่ะ หนึ่งชิ้น
เดี๋ยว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 แม่ชิมชิ้นหนึ่งก่อน
อื ม <laughs> Augen sind weg.
อืมอืมอืม
Mhm.
อืม เลยค่ะ
Mhm.
อืมป๊าทำอร่อยนะเนี่ย ทำอีกได้
อือหือ
ได้ทำอีกแน่ๆค่ะทุกคนรสชาติใช้ได้เลยค่ะ
ไปข้างนอก
ไปข้างนอกอืม
Mhm.
บอกพี่ๆก่อน
ไปข้างนอกค่ะ
<laughs>
<laughs> ไปดูหนังต่อนะคะ
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาละค่ะทุกคน เป็นอันว่าคุกกี้ของเราอร่อยค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมจนท้ายคลิปเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Tschüss.
บ๊ายบายมากินคุกกี้ด้วยกันนะคะทุกคน
สวัสดีครับ
บอกพี่ๆจะกินคุกกี้กับหนูไหมคะ
Hm? Komm, sag auf Wiedersehen.
คนนี้ก็อยากกินใหญ่เลยสวัสดีค่ะสวยๆก่อนเร็ว
<laughs>
เร็วๆๆๆไปละไป
Keine,
ละ
ke- keine Zeit, sie muss Kekse essen.
คายใน ไซส์เหนือ
Please subscribe. Thank you. ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย.